สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights นะครับ ก็วันนี้ครับผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับ เจ้าตัว Randgrid นะครับ ก็ เสียแค่ 250 เพชรนะครับ ก็ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะ ส่วนตัวนี้ผมว่า ผมจะเอาไว้ที่หลังนะ เพราะ rate drop มันน้อยมาก ผมจะเอาตัวนี้ก่อน โอเคมา เรามากดกันตู้แรกก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้แบบง่ายๆขนาดนั้นนะ ออกมา3ตัวยังไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะ เปิดไปก่อน อาเขียว เคเกลือครับ ไม่ได้ มาเราไปต่อกันดีกว่า คราวนี้มี5ใบนะ เราจะเปิดทีเดียวเลยดีไหม โอเคไป เอ๊ะ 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 โอเค ไม่ได้ฮะ โอเค โอเค เหลือประมาณ 8รอบนะ เหลือประมาณ8รอบ คราวนี้ออกมา4ใบ ออกมาเถอะ ออกมาเถอะครับ ออกมาเถอะครับ โอเค 4ดาว เกลือ ออกมาเถอะ Randgrid 3ใบ เบอร์ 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 เกลือ ไป ต่อไป ได้อะไร ได้ลิงมาตัวหนึ่ง ลิงมันตกเมตาไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ ไม่เอา ไปต่อกันดีกว่า คราวนี้ไม่ได้นะ สังเกตที่ใบด้านหลังนะ คางูระ เซ็ง เอามาทำไมเนี้ย ทีตอนอยากได้นี่ไม่ให้นะ ทีตอนไม่อยากได้นี่ให้มาจังเลย ไม่เข้าใจ โอ้ เหลือ2รอบสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ ไหนๆก็จะหมดละ เค็มๆไหม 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 <laughs> รับไป ไม่ได้อะ หมด หมดตูด แลสคิด ถ้าผมจะเอา Randgrid มันให้แลสคิดมา ชื่อมันคล้ายๆกันเลยนะเด่นเนี่ย โอ้ได้สัตว์เลี้ยงสี่ดาวมา ไม่ได้เลยเลย เซ็ง นี่ผมไม่ได้ออนมาตั้งหลายวันแล้วนะผมเพิ่งกลับมาเล่น ตัวผมไอ้นี่ก็ยังไม่ได้ ตอนนั้นที่บอกว่าจะอัพนะแต่ตอนนั้น ก็ยังไม่ได้อัพเลย งั้นไม่เป็นไรเราไปลง arena สักตาแล้วกัน โอ้โหแรงตกมาต่ำสุดของเกม เดี๋ยว ข้อมูลซีซั่นที่ผ่านมา บอกว่าผมไม่ได้เล่นนาน มาสักตาแล้วกัน ตัวนี้นี่แบบว่าผมสุ่มไปเยอะมากนะ แต่สักพักมันก็ตกเมตา เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวของเจอร์รานเข้าไป ลิงตกเมตาละ โรซี่ยังมีคนเล่นอยู่เปล่ายังไม่แน่ใจนะแต่ก่อนมันเป็นตัวหายากมาก อย่างไพรเนี่ยตัวแบกเลย เนี่ยแล้วคิดจะละ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นสักสองเกมก็พอนะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะลืมไปละ <laughs> เล่นมาตั้งนานแล้วพอไม่ได้เล่นมาตั้งนานนี่แบบลืมตัวละครไปหมดละ หมองู ฉกมา โคแอก <laughs> แรงคำต่ำแค่นี้แหละ แต่ตอนนี้คนเขามีตัวแบบตัวเมตากันหมดละ 40,000 เบาๆไป มาอีกสักตาแล้วกัน ชาลา มา เผลอตีมาไล่โจมตีโอ้โหมันเอาทีมไก่มานี่หว่า จบแล้วเขาเอาทีมไก่มามันก็จบง่ายนะ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะเล่นบ่อยๆแล้วกันเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่ประถมแล้วล่ะ จนตอนนี้ก็เล่นน้อยลงแต่ตอนนี้ก็อยากกลับมาเล่น มาอีกสักตาแล้วกันขอเจอทีมแบบเต็มๆได้ไหม โอเคพอได้อะ แต่ก็น่าจะชนะอยู่แล้วอะ มันไล่โจมตีอะ ความเร็วการโจมตีไล่โจมตีไป เดี๋ยวนี้ลูนี่ไม่ต้องเปิดโลกกันเหรอเดี๋ยวนี้ลูนี่เปิดสกิลโจมตี <laughs> ตายง่ายเกิน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาไต่แล้วทีหลังแล้วกัน วันนี้เราจะไต่แล้ว ขนาดกลับมานี่เกลือเลย ไม่ได้อะไรเลย ตัวอะไรอะ แอนตี้อะ ชื่อน้องแอนตี้ เนี่ยผมเล่นมาตั้งนานแล้ว ผมก็ประมาณเนี้ย ในสมัยตอนประถมผมเล่นไอ้ตัวเนี้ยอะไรวะชื่อไอ้มวยไทยอะ พยัคฆ์เมคาเออใช่พยัคฆ์เมคาเล่นบ่อยมาก ตัวแบกเลยอะ อ๋อยุคนี้เคียวรินัสผมเล่นคู่กับ ชื่ออะไรวะ อ๋อนี่ไงมิเลียเคียวรินัสกับมิเลียมาด้วยกัน ในโซนบนนี่ผมก็ใช้ประจำนะโอ้วนๆก็มีเนี่ยอ๋อชื่อยอนฮี หนาบความเร็วบวก10เต็มหมดแล้วเนี่ย นินูนี่ร่างอเวก ปลุกพลังเทพป่าวะ เออนั่นแหละ มันไม่รู้นะว่าผมว่ามันเรียกว่าอะไร ไม่ได้เล่นนาน โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับการสุ่มกาชาที่เกลือนะ อะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็บ๊ายบายครับ